ถึงตอนนี้คงเรียกได้นะครับว่าเป็นการปิดฉากโครงการรถไฟไทยจีนที่ประชาชนคนไทยหวังจะได้ใช้นะครับเพื่อความสะดวกในการเดินทางรวมทั้งการคมนาคมขนส่งทั้งความเร็วสูงและรางคู่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
โครงสร้างพื้นฐานด้านระบบขนส่งโดยเฉพาะการขนส่งทางรางนั้นถือเป็นอีกทางเลือกที่สำคัญต่อการเดินทางทั้งด้านการขนส่งแบบโดยสารและการขนส่งสินค้าหากไม่เอาอารมณ์ทางการเมืองเป็นที่ตั้งโครงการรถไฟไทยจีนคงไม่มีจุดเริ่มต้นและจบลงแบบอวสานโลกสวยกลายเป็นฝันกลางวันที่พลันตื่นขึ้นมาพบความจริงที่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดหวัง เมื่อเริ่มต้นเจรจาด้วยการหลอกตัวเองจึงทำให้หลงลืมไปว่าในสายตามหาอำนาจนั้นไทยเป็นได้แต่เพียงลูกไล่หาใช่มหามิตรไม่ว่าจะจีนหรือสหรัฐก็ไม่แตกต่างอย่าคิดฝันไปว่าพี่ใหญ่จะจัดให้พี่ใหญ่จะจัดหนักละไม่ว่าจัดหนักขนาดไหนถึงขนาดกับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจรู้แก้วชิ่งหนีไม่เป็นหัวหน้าคณะไปจีนเพื่อเจรจาครั้งล่าสุดโดยยัดการบ้านใส่มือของสองรัฐมนตรีคือนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังส่งให้ไปคุยกับจีนแล้วคว้าน้ำเหลวกลับมาตามคาดนั่นแหละ มีอย่างที่ไหนเจรจากันมาเกือบ10 ครั้งยังหาความชัดเจนอะไรไม่ได้สักอย่างเดียวเมื่อดูจากการบ้านที่รองสมคิดฝากให้สองรัฐมนตรีไปคุยกับจีนนับตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเรื่องรายละเอียดโครงการสัดส่วนการลงทุนสัดส่วนการถือหุ้นวงเงินกู้เงื่อนไขการปล่อยกู้และการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจนป่านนี้ยังหาความชัดเจนไม่ได้แต่เชื่อหรือไม่กลับมีกำหนดตามไทม์ไลน์ตอกเสาเข็มเปิดบริการออกมาประโคมข่าวกันใหญ่แบบมโนกันล้วนๆมาตลอดว่าปีพ.ศ. 2561 ก็จะเปิดวูดกันแล้วอย่าปฏิเสธความจริงไปเลยว่าการทำรัฐประหารขึ้นมามีอำนาจของทหารนั้นมีแรงกดดันรอบด้านโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่ส่งตัวแทนมาว่ากล่าวถึงหัวกระไดบ้านซึ่งนั่นเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้คณะผู้นำทหารของไทยหันไปอีอ๋อกับจีนคิดฝันหวานว่าจะสร้างอนาคตของชาติฟื้นฟูเศรษฐกิจใต้ร่มเงาของจีนซึ่งเวลานั้นเป็นช่วงจังหวะพอดีที่จีนกำลังขายฝันเส้นทางสายไหมใหม่ในศตวรรษที่ 21 ตามยุทธศาสตร์ One Belt One Road และทางรถไฟเชื่อมจากคุนหมิงลาวไทยถือเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่ขาดไม่ได้เมื่อความประสงค์ต้องตรงกันจึงนำไปสู่การสร้างภาพของสองเราต่างได้ประโยชน์จากโครงการร่วมลงทุนก่อสร้างทางรถไฟนำร่องก่อนจะมีโครงการลงทุนอื่นๆตามมาอีกมากมาย ตอนนั้นอารมณ์ของผู้นำไทยยืนกรานจะเอาให้ได้ทำให้ได้ และขอประเคนให้จีนเป็นประกาศสิทธิ์และไฟลนก้นจนหน่วยงานรับผิดชอบไม่มีการศึกษาโครงการอย่างถ่องแท้ และสุดท้ายต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ จนกระทั่งรองนายกสมคิดต้องมานั่งกุมขมับ เนื่องจากไม่อยากให้ลูกหลานแช่งชักหักกระดูกในภายหลัง ขืนต้องตกลงเอาตามที่จีนชี้นิ้วทุกอย่างจะว่าไปเรื่องนี้รองนายกสมคิด ซึ่งอยู่ในทีมที่ปรึกษาคสช.มาตั้งแต่ต้น ก็รู้อยู่เต็มอกว่าอะไรเป็นอะไร หากมองจากมุมของจีน โครงการร่วมลงทุนรถไฟไทยจีน เป็นประโยชน์ต่อจีนแน่ๆ ทั้งการขนคนและขนสินค้า แต่สำหรับไทยกลับไม่แน่ เพราะความนิยมเดินทางด้วยรถไฟของคนไทยลดต่ำลงมากถึงครึ่งต่อครึ่งสายการบินโลคอสที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนั่นน่าสนใจน่าใช้บริการมากกว่า ส่วนสินค้าที่จะขนก็ไม่ได้มากมาย แถมบางช่วงก็ทับซ้อนกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.กำลังทยอยก่อสร้างเพื่อขนคนขนสินค้าเช่นเดียวกันอีกด้วยการดีลที่ไม่รู้เขาไม่รู้เรามืดบอดตลอดมาเช่นนี้ จึงนำไปสู่อาการช็อกและร้องไห้หนักมาก เมื่อปรากฏว่าผลการเจรจาล่าสุด จีนปัดข้อเสนอของไทยที่ขอให้จีนเข้ามาร่วมลงทุนให้มากขึ้น แถมเกทับลับแหลกกลับมาเหมือนไร้ไมตรี ถ้าไม่อยากลงทุนเยอะก็ลดเหลือทางเดียว และชะลอการก่อสร้างบางช่วงออกไปสิ อย่างนี้เท่ากับดับฝันกันเห็นเห็น ทีมข่าวทีวี 24 สถานีประชาชน รายงาน